แล้วก็เข้าที่เมนูขอซื้อสินค้านะครับ ครับ เลือกสาขาเลือกเล่มอันนี้เราผ่านเลยนะครับ ช่วงวันที่เราเลือกช่วงวันที่ของเดือนนี้แล้วกันนะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ไม่ต้องคีย์ทับนะครับ มันจะคีย์แล้ว เลื่อนให้เองนะ แล้วก็ สามสิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ อ่า เพิ่มก็ เอฟ สาม เหมือนเดิมนะครับ
เปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์ สามเอ็ด
อ่ะโจทย์ให้เลขที่ พี อาร์ มานะครับ เห็นไหมฮะ ข้อความสุดท้ายนะครับ เราเราปรับเป็นหกสองแล้วกันนะครับ ของเราปีนี้ถูกไหมครับ อ่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ นะครับ อ่ะ วันที่ วันที่สี่นะครับ เจอไหมฮะ ทีนี้มีเคส เพิ่มเติมขึ้นมา เขาบอกว่า ไม่ระบุผู้จำหน่ายถูกไหมครับ
ใส่ในช่องที่อ้างอิง
ใช่ใช่ครับ ไม่ระบุผู้จำหน่าย แต่ว่าผู้จำหน่ายเราเนี่ย หรือว่าซัพพลายเออร์เราเนี่ย เรามีสองเจ้า ถ้าไม่ระบุให้เว้นว่างหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ ก็คือ ยังไงช่องผู้จำหน่ายเนี่ย มันคือเหมือนช่องแผนกอะ คือต้องมีค่า อ่า เข้าไปนะครับ ตั้งหนึ่งค่านะครับ ในความหมายของโจทย์ก็คือให้เราเพิ่มนะครับ ฐานข้อมูลซัพพลายเออร์ที่ชื่อว่าไม่ระบุขึ้นมานะครับ อ่า หน้าจอนี้ อ่า ยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับ ก็คือเรากดอะไรก็ได้แล้วก็ enter เพื่อให้ pop up นะครับ แล้วก็เราจะเพิ่ม ซัพพลายเออร์ที่ชื่อว่าไม่ระบุที่นี่นะครับ อ่า ก็เพิ่มนะครับ
ไม่แบบ
ชื่อว่าไม่ระบุนะครับ ตอนไปใช้งานจริงเคสนี้เจอแน่นอนนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเราทำใบ พี อาร์ เนี่ย คือคนขอเขาไม่รู้หรอกว่าจะซื้อเนี่ยจะซื้อกับเจ้าไหน นะฮะ ก็เลือกเจ้าไม่ระบุนี่แหละครับ อ่าทีนี้มันจะบังคับเรื่อง Tax ไอ ดี เราใส่เลขหนึ่งไปหน้าที่สองครับ แล้วก็เซฟเลยครับ อืมครับ เพราะมันเป็นอันนี้คือคือรายสมมุติเนี่ยครับ ไม่มี Tax ไอ ดี จริง ๆ อยู่แล้ว อ๋อ บังคับเรื่องสาขาด้วยนะครับ คือต้องใส่สองสองช่องนะครับ ที่บังคับก็คือเลขผู้เสียภาษีกับสาขานะครับ โอเค รุ่นรุ่นใหม่มันจะบังคับหมดนะครับ เพราะเป็น field ที่สำคัญ อ่ะ เลือกมานะครับ โอเค มีใครเพิ่มไม่ได้ไหมครับ ครับ คือให้รู้ว่าเราสามารถเพิ่มข้อมูลจากหน้าจอ Pop up ได้นะฮะ ข้อมูล Supplier ข้อมูลสินค้าก็เพิ่มได้หมดนะครับ อ่าทีนี้ Enter ยาวลงมาด้านล่างเลยครับ มาเลือกสินค้าที่เราจะขอซื้อนะครับ โอเค พี เอฟ เรา Enter ผ่านนะครับ แต่ว่าถ้าจาก key ก็คือ key key P นะครับ คือเรามีตัวสินค้าแล้วก็ชุดสินค้าถูกไหมครับ ที่เราทำฐานข้อมูลสินค้าเมื่อวานนะครับ ตอนนี้เราจะทำการขอซื้อสินค้าก็ต้องเป็นตัว P นะครับ แล้วก็ช่องนี้คือช่องชนิดสินค้านะครับ จริงๆเราเราไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ หรือจะเลือกก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าเราจำรหัสได้มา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 คีย์ที่รหัสนะครับ ที่เมื่อวานเรามี K ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งถึง K ขีดศูนย์ศูนย์สามใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราจำไม่ได้เลยก็กดอะไรก็ได้ แล้วก็ enter เพื่อ pop up ทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับสำหรับมือใหม่จะให้เน้นเรื่องของการ pop up เป็นหลักนะครับ คือช่องไหนไม่รู้ก็คือกดอะไรก็ได้ enter แล้วก็ค่อยมาเลือกเอานะครับ อ่ะรายการนี้เราจะขอซื้อตัว power อ่าเครื่องสำรองไฟถูกไหมครับจำนวน ยี่สิบ เครื่องนะครับฮะสังเกตได้ว่าโปรแกรมจะแสดงราคา สี่พันห้าร้อย บาทมาให้เลยอัตโนมัตินะครับ พอจำได้ไหมครับว่าไอ้ สี่พันห้าร้อย บาทนี้มาจากไหนครับ คุ้นคุ้นไหม เดี๋ยวเครื่องไหนไม่ขึ้น สี่พันห้าร้อย บาทบ้าง เดี๋ยวไม่ใช่ว่าผมพูดไปเครื่อง เครื่องเราไม่ขึ้น เครื่องเราเป็นศูนย์บาท ครับ มันมันมาจากไหนครับ สี่พันห้าร้อย ครับ โอ้มีการพลิกทันทีครับ <laughs> มีการพลิกชีททันที
ติ๊กรวมนอก รวมใน รวมในเนาะ ติ๊กรวมนอก
ติ๊กติ๊กรวมนอก เดี๋ยวนะ รวมนอกคืออะไรครับ
แยกนอก
มีแต่แยกนอกกับรวมใน
รวมในเอองง
อันนี้อันนี้ตอบแบบคลุมเครือนะครับ แบบรวมนอก นี่ไงเราพลิกกลับไปหน้าที่เราเพิ่มฐานข้อมูลสินค้าเมื่อวานนะครับ หน้าประมาณหน้าหกเห็นไหมครับ สินค้า เค ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ มันจะมีช่องที่ว่าราคาทุนมาตรฐาน เห็นไหมครับ เห็นโจทย์ที่เราคีย์เมื่อวานไหมครับ ราคาทุนมาตรฐาน สี่พันห้าร้อย อ่า อันนี้แหละที่ที่ข้อมูลที่เราคีย์เข้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ pop up ให้ดูแล้วกันนะครับ